หลายคนน่าจะเคยได้ยินมาตลอดนะครับว่าสมองของเราเนี่ยจะซ่อมแซมตัวเองได้ดีที่สุดตอนที่เรานอนหลับ แต่ถ้าผมบอกว่ากุญแจสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเรานอนนานแค่ไหน แต่อยู่ที่มื้อเช้าของเราล่ะครับ คือเรื่องจริงมันเป็นอย่างนี้ครับ กระบวนการฟื้นฟูสมองตอนกลางคืนเนี่ยมันจะไม่มีทางสมบูรณ์ได้เลยนะครับ ถ้าสมองไม่ได้รับวัตถุดิบที่จำเป็น ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นของวัน
และไอ้วัตถุดิบที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่คำตอบอาจจะทำให้หลายคนประหลาดใจเลยนะ เพราะมันไม่ใช่ยาบำรุงราคาแพงๆ หรืออาหารเสริมจากต่างประเทศอะไรเลยครับ แต่มันอยู่บนจานอาหารเช้าที่เราคุ้นเคยกันดีนี่เอง ตัวเลข ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์นี่ไม่ใช่เล่น ๆ เลยนะครับ ลองนึกภาพตามกันดูนะ แค่เราเปลี่ยนมื้อเช้าจากปาท่องโก๋กับกาแฟ มาเป็นอาหารที่มันมีโปรตีนดีๆ เนี่ย ก็สามารถเพิ่มประสิทธิภาพความจำได้เกือบ หนึ่ง ใน สี่ เลย นี่คือสิ่งที่งานวิจัยล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสาม เขาไปยืนยันมาในกลุ่มผู้สูงอายุเกิน หกสิบ ปี แต่ก็น่าเสียดายนะครับที่คนส่วนใหญ่กลับพลาดโอกาสนี้ไป ง่ายๆเลย ก็เพราะไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วสมองกำลังร้องขออะไรอยู่
เอาละครับมาเริ่มกันที่พระเอกของเราในวันนี้เลยดีกว่า ซึ่งเคยถูกมองเป็นผู้ร้ายมานานหลายสิบปีเลยนะ นั่นก็คือไข่ต้มครับ จากที่เมื่อก่อนเนี่ยเราถูกทำให้กลัวเรื่องคอเลสเตอรอล ตอนนี้วิทยาศาสตร์ใหม่ๆได้พิสูจน์แล้วครับว่าไข่คือสุดยอดอาหารที่สมองเราขาดไม่ได้เลยจริงๆครับ
หัวใจสำคัญของไขมันมาอยู่ในสารอาหารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าโคลีนครับ ซึ่งมันเป็นเหมือนวัตถุดิบหลักในการสร้างอะเซทิลโคลีน สารสื่อประสาทที่จำเป็นมากๆกับความจำและก็การคิดวิเคราะห์ของเรา พอเราอายุมากขึ้น ร่างกายก็จะผลิตสารตัวนี้ได้น้อยลง นี่แหละครับคือสาเหตุของอาการที่แบบ เอ๊ะคำนี้มันติดอยู่ที่ปาก นึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออก หรือความรู้สึกที่สมองมันตื้อๆที่หลายคนกำลังเป็นกันอยู่
แล้วมันไม่ใช่แค่โคลีนอย่างเดียวนะครับ ไข่ต้มเนี่ยเหมือนมีทีมเวิร์กสารอาหารที่ทำงานร่วมกันเลย ทั้งวิตามิน บี สิบสอง ที่เปรียบเสมือนฉนวนหุ้มสายไฟของสมอง ช่วยให้การส่งสัญญาณมันป๊บป๊บรวดเร็วขึ้น แล้วก็ยังมีวิตามินดีที่ช่วยปรับสมดุลอารมณ์ ซึ่งอันนี้สำคัญมากนะครับ เพราะสมองเราจะเข้าสู่โหมดซ่อมแซมได้ไม่ดีเลย ถ้าเราอยู่ในสภาวะที่เครียดหรืออารมณ์ไม่คงที่
ข้อมูลนี้ยิ่งตอกย้ำความสัมพันธ์ของโคลีนเข้าไปอีกครับ งานวิจัยในปี สองพันยี่สิบสอง เขาพบว่าการที่เรากินโคลีนให้เพียงพอในแต่ละวันเนี่ยสามารถลดความเสี่ยงของการเกิดภาวะสมองเสื่อมในระยะเริ่มต้นได้ถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
นี่เป็นเรื่องจริงจากคุณลุงประสิทธิ์วัย เจ็ดสิบหก ปีจากนครราชสีมานะครับ เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆเลย ท่านละวันหลังจากที่ท่านเพิ่มไข่ต้มแค่ สอง ฟองในมื้อเช้าเป็นประจำ ผ่านไปแค่ สาม สัปดาห์ ท่านรู้สึกเลยว่าไม่ใช่แค่อารมณ์ดีขึ้นนะ แต่คิดได้ดีขึ้นด้วย นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่มันคือปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้นจริง ๆ จากอาหารที่เราเลือกกินเข้าไป เอาละครับ อาหารอย่างที่ สอง หลายคนอาจจะกินเป็นประจำอยู่แล้ว แต่เราจะยกระดับมันขึ้นไปอีกขั้น นั่นก็คือโจ๊กข้าวกล้อง หรือข้าวต้มที่ทำจากข้าวที่ไม่ขัดสี อย่างข้าวไรซ์เบอร์รี่
นี่คือแหล่งพลังงานชั้นดีเลยครับ ที่จะทำให้สมองของเราทำงานได้อย่างราบรื่นตลอดทั้งวัน โดยไม่มีอาการสมองดับตอนสายๆ
สไลด์นี้อธิบายได้เห็นภาพชัดมากเลยครับ คือสมองเราเนี่ยต้องการพลังงานจากกลูโคสก็จริง แต่มันต้องการในรูปแบบที่ค่อยๆ ปล่อยออกมา เหมือนน้ำที่ค่อยๆ หยดลงมา ไม่ใช่การสาดเข้ามาทีเดียวแล้วก็หายไป ซึ่งคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนในข้าวกล้องเนี่ยทำหน้าที่นั้นได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยครับ ต่างจากพวกแป้งขัดขาวที่ทำให้น้ำตาลในเลือดมันพุ่งสูงแล้วก็ดิ่งลงอย่างรวดเร็วทำให้เรารู้สึกเหมือนนั่งรถไฟเหาะเลย ทั้งตื่นตัวแล้วก็หมดแรงในเวลาไม่กี่ชั่วโมง
แต่ความมหัศจรรย์ของข้าวกล้องมันไม่ได้มีแค่นั้นนะครับ ในข้าวกล้องยังมีใยอาหารที่ช่วยลดการอักเสบในร่างกาย ซึ่งเป็นหนึ่งในต้นตอสำคัญของความเสื่อมในสมองเลยนะ แล้วก็ยังมีแมกนีเซียมที่ช่วยให้ระบบประสาทสงบลง เตรียมพร้อมให้สมองเข้าสู่กระบวนการซ่อมแซมในตอนกลางคืนได้อย่างเต็มที่
และนี่คือจุดที่น่าทึ่งที่สุดครับ ใครจะไปคิดว่าการกินโจ๊กข้าวกล้องตอน เจ็ดโมงเช้าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ช่วยให้สมองผลิตเมลาโทนิน หรือฮอร์โมนแห่งการนอนหลับได้อย่างมีประสิทธิภาพในตอน สี่ ทุ่ม มันคือปฏิกิริยาลูกโซ่ที่น่าอัศจรรย์มาก ซึ่งเริ่มต้นจากอาหารง่ายๆ บนจานในมื้อเช้าของเรานี่เอง
มาถึงอาหารอย่างสุดท้ายครับ เป็นผลไม้ไทยๆที่หาซื้อง่ายราคาไม่แพงเลย แต่กลับมีคุณค่าสูงอย่างไม่น่าเชื่อ นั่นก็คือกล้วยน้ำว้าครับ หลายคนอาจจะมองข้ามไปนะ แต่จริงๆแล้ว นี่คือเครื่องมือที่ทรงพลังมากที่จะช่วยปรับปรุงคุณภาพการนอนหลับของเรา ซึ่งเป็นช่วงเวลาทองของการซ่อมแซม แล้วก็ล้างพิษในสมองเลยล่ะครับ กล้วยน้ำว้านี่อุดมไปด้วยกรดอะมิโนที่ชื่อว่าทริปโตเฟนครับ ร่างกายเราจะนำสารตัวนี้ไปสร้างเป็นเซโรโทนิน ซึ่งเป็นสารสื่อประสาทที่ช่วยให้อารมณ์ดี แล้วก็มีสมาธิในตอนกลางวัน ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นเมลาโทนินในตอนกลางคืน ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งต่อการนอนหลับลึก และการที่สมองจะเข้าสู่กระบวนการซ่อมแซมตัวเองได้อย่างเต็มที่
นอกจากนี้ในกล้วยยังมีวิตามิน บี หก ที่เป็นเหมือนผู้ช่วยคนสำคัญเลยนะ ในกระบวนการเปลี่ยนทริปโตเฟนให้เป็นเซโรโทนิน แล้วก็ยังมีแร่ธาตุอย่างโพแทสเซียมกับแมกนีเซียม ที่ช่วยให้กล้ามเนื้อแล้วก็ระบบประสาทผ่อนคลาย ทั้งหมดนี้ทำงานร่วมกันเพื่อเตรียมร่างกายและสมอง ให้พร้อมเข้าสู่โหมดการซ่อมแซมอย่างเต็มที่ในตอนกลางคืน
ข้อมูลนี้ยิ่งสนับสนุนแนวคิดนี้เข้าไปใหญ่เลยครับ งานวิจัยในปี สองพันยี่สิบสาม เขาพบว่าผู้สูงอายุที่บริโภคอาหารที่มีทริปโตแฟนเยอะๆ ในช่วงก่อนเที่ยงวันเนี่ย รายงานว่าพวกเขานอนหลับได้สนิทขึ้น ตื่นกลางดึกน้อยลง แล้วก็รู้สึกสดชื่นกว่าเดิมมากเมื่อตื่นนอน ซึ่งคุณภาพการนอนที่ดีขึ้นนี้วัดผลได้ถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
เรื่องราวของคุณป้าสมจิตวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปีจากเชียงใหม่ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีมากๆครับ ท่านเล่าว่าแค่เพิ่มกล้วยน้ำว้าสุกหนึ่งลูกในตอนเช้า ก็ช่วยเปลี่ยนจากที่เคย ตื่นมาก็เหนื่อยแล้ว เหมือนสมองไม่ได้พัก ให้กลายเป็นคนที่หลับลึกขึ้น ตื่นมาแล้วรู้สึกสดชื่นจริง ๆ ได้เลย
โอเคครับ พอเรารู้ถึงพลังของอาหารทั้ง สาม อย่างนี้แล้ว ก็ถึงเวลาเปลี่ยนความรู้เป็นการลงมือทำกันแล้วครับ ด้วยแผนการง่ายๆ ที่เรียกว่าแผน หนึ่ง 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 ซึ่งออกแบบมาเพื่อให้ทุกคนสามารถเริ่มต้นได้ทันทีในวันพรุ่งนี้เลย โดยไม่ต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตประจำวันอะไรมากมายเลย หัวใจสำคัญของแผนนี้ก็คือการหมุนเวียนครับ เราไม่จำเป็นต้องกินทุกอย่างในวันเดียวนะ การสลับสับเปลี่ยนเมนูแบบนี้จะช่วยให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่หลากหลาย และที่สำคัญคือไม่ทำให้เรารู้สึกเบื่อครับ และมีข้อแนะนำที่สำคัญที่สุดเลยคือ ควรทานมื้อเช้าภายใน สอง ชั่วโมงหลังจากตื่นนอน เพราะเป็นช่วงเวลาที่สมองพร้อมรับสารอาหารได้ดีที่สุด เอาละครับมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะ ซึ่งเป็นบทสรุปที่ผมอยากจะเน้นย้ำและฝากให้ทุกคนได้ลองนำไปคิดต่อกันดู ในทุกๆเช้าที่เราเลือกอาหารเนี่ยครับ สมองของเรากำลังรอคำตอบจากเราอยู่เงียบๆนะครับ ว่าวันนี้เราจะเลือกมอบวัตถุดิบให้มันได้ซ่อมแซมตัวเอง หรือจะปล่อยให้มันค่อยๆ เสื่อมถอยลงไป นี่คือสาระสำคัญที่สุดเลยครับ พลังในการดูแลสมองนั้นมันอยู่ในอาหารที่เรียบง่าย หาซื้อง่าย แล้วก็ราคาไม่แพงเลย ไข่ต้ม โจ๊กข้าวกล้อง และกล้วยน้ำว้า คือสัญญาณทางเคมีที่เราส่งไปบอกสมองในทุกๆเช้า ว่าวันนี้เราพร้อมแล้วสำหรับการซ่อมแซม มันอาจจะไม่เปลี่ยนทุกอย่างได้ในชั่วข้ามคืนนะครับ แต่มันจะค่อยๆ เปลี่ยนวิธีที่เราคิด วิธีที่เรานอนหลับ และวิธีที่เรารู้สึกเมื่อลืมตาตื่นขึ้นมาในทุกๆเช้าคำถามสุดท้ายจึงไม่ใช่แค่ว่า พรุ่งนี้จะกินอะไรดี แต่อาจจะเป็นพรุ่งนี้เราจะเริ่มต้นดูแลสมองของเราด้วยอาหารชนิดไหน เริ่มต้นได้เลยนะครับ เพราะวัตถุดิบทั้งหมดนี้มีอยู่ในตลาดใกล้บ้านของเราทุกคนครับ
หลังอายุ หกสิบ ปี ผลไม้ ห้า ชนิดที่ทำร้ายความจำของคุณแจน และ ห้า ชนิดที่ช่วยกอบกู้สมองจากความหลงลืม
เคยเป็นไหมครับ รู้สึกเหมือนมีหมอกลงในหัว คิดอะไรไม่ค่อยออก ลืมคำง่ายๆที่จะพูด หรือแบบเดินเข้าห้องไปแล้วยืนงงว่า เอ๊ะ เราจะมาทำอะไรนะ อาการแบบนี้เนี่ย จริง ๆ แล้วอาจจะไม่ใช่เพราะอายุที่มากขึ้นอย่างเดียวนะครับ แต่สาเหตุมันอาจจะซ่อนอยู่ในจานผลไม้ที่เรากินทุกวันนี้เลยครับ ใครเคยเป็นแบบนี้บ้าง พิมพ์คำว่าใช่มาในคอมเมนต์หน่อย หรือจะพิมพ์อายุกับจังหวัดที่ดูอยู่ก็ได้นะครับ เราจะได้รู้ว่ามีเพื่อนร่วมชะตากรรมกันเยอะแค่ไหน อาการพวกนี้มันน่าหงุดหงิดใจจริง ๆ นะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่หลายคนต้องเจอเมื่ออายุมากขึ้น แต่วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะว่า สาเหตุที่แท้จริงมันอาจจะซ่อนอยู่ในจานผลไม้ของเรานี่เอง เอาล่ะครับ วันนี้เราจะมาดูกันตามนี้เลยนะคะ เริ่มจากสาเหตุที่ซ่อนอยู่ ไปรู้จักกับวายร้ายผลไม้ ห้า อย่าง แล้วก็แน่นอนครับ ต้องมีฮีโร่มาช่วยอีก ห้า อย่าง พร้อมกับคู่มือการกินง่าย ๆ และปิดท้ายด้วยคำเตือนสำคัญทางการแพทย์ครับ ไปกันเลย หัวใจสำคัญของเรื่องนี้ก็คือ พอเราอายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ย สมองของเราจะค่อนข้าง sensitive หรือว่าเปราะบางต่อระดับน้ำตาลในเลือดที่มันสวิงขึ้นลงง่ายกว่าเดิมมาก แล้วก็ยังไวต่อสิ่งที่เรียกว่าการอักเสบเงียบด้วยครับ ซึ่งสองอย่างนี้แหละที่มันส่งผลกระทบโดยตรงเลย ทั้งกับความจำสมาธิ หรือแม้แต่อารมณ์ของเรา ไอ้เจ้าการอักเสบเงียบนี่แหละครับ คือศัตรูตัวร้ายที่เราจะคุยกันวันนี้เลย ลองนึกภาพตามนะครับ มันเหมือนมีไฟกองเล็กๆ ที่ค่อยๆ คุกรุ่นอยู่ในหลอดเลือดสมองของเรานะครับ มันค่อยๆทำลายเซลล์สมองไปทีละนิดๆ โดยที่เราไม่รู้สึกตัวเลย แล้วการกินอะไรหวานๆที่ทำให้น้ำตาลพุ่งสูงบ่อยๆ ก็เหมือนเราคอยไปเติมเชื้อเพลิงให้ไฟกองนี้มันลุกโชนขึ้นมานั่นเอง แต่เดี๋ยวก่อนนะ ผมขอย้ำตรงนี้ชัดๆเลยว่า เป้าหมายของเราในวันนี้ ไม่ใช่การทำให้ทุกคนกลัวผลไม้นะครับ ไม่ใช่การห้ามกินผลไม้ไปซะทั้งหมดเลย แต่คือการมาเรียนรู้และปรับวิธีการกิน เพื่อให้เราได้ประโยชน์สูงสุดต่อสมองของเราครับ เอาละครับ ได้เวลามาเปิดโปงวายร้ายทั้ง ห้า ชนิดกันแล้ว ที่มันแฝงตัวมาในคราบของผลไม้ แล้วก็อาจจะกำลังทำร้ายความจำของเราอยู่แบบเงียบๆ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย มาเริ่มที่วายร้ายตัวแรกเลยครับ สิ่งที่หลายคนคิดว่ามันสะดวก แล้วก็ดูเหมือนจะดีต่อสุขภาพด้วยซ้ำนั่นก็คือผลไม้กระป๋อง หรือผลไม้ในถ้วยที่แช่อยู่ในน้ำเชื่อมนั่นเองครับ คือตัวปัญหาหลักๆ เลยนะครับ มันไม่ได้อยู่ที่ตัวผลไม้หรอก แต่อยู่ที่ไอ้เจ้าน้ำเชื่อมเนี่ยแหละครับ มันเหมือนเป็นระเบิดน้ำตาลเลยนะ พอกินเข้าไปปุ๊บ อินซูลินในร่างกายเราพุ่งปรี๊ดเลย แล้วมันก็ไปสร้างการอักเสบเงียบๆในหลอดเลือดสมองเล็กๆของเรา ผลก็คือสมองตื้อ คิดช้าไปหมดเลย วิธีแก้ที่ง่ายที่สุดเลยนะครับ แค่เปลี่ยนไปกินผลไม้สดๆทั้งลูกแทน แค่นั้นเลยครับ เรื่องของคุณลุงวิชัยนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยนะครับ ตอนแรกท่านก็เชื่อว่าการกินผลไม้ในน้ำเชื่อมทุกเช้าเนี่ยคือการดูแลสุขภาพ แต่กลับมีอาการหลงหลงลืมลืมๆ พอเปลี่ยนพฤติกรรมแค่นิดเดียวเองนะ ผลลัพธ์มันดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย นี่แสดงให้เห็นเลยครับว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ก็สร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่กับสมองของเราได้จริง ๆ มาต่อกันที่วายร้ายตัวที่สองนะครับ ตัวนี้อาจจะทำให้หลายคนประหลาดใจเลยแหละ นั่นก็คือ น้ำผลไม้ครับ ใช่ครับ รวมถึงน้ำผลไม้ที่เราคั้นเองสดๆที่บ้านด้วยนะ สไลด์นี้อธิบายได้ชัดเจนมากเลยครับ ลองดูนะคะ น้ำผลไม้เนี่ยพอเราคั้นเอาแต่น้ำกากใยมันหายไปหมดเลย น้ำตาลก็เลยวิ่งเข้าสู่กระแสเลือดเราได้แบบทันทีเหมือนจรวดพุ่งเลยครับ แล้วมันก็พุ่งไปโจมตีสมองเราโดยตรง โดยเฉพาะส่วนที่เรียกว่าฮิปโปแคมปัสซึ่งเป็นศูนย์กลางความจำของเราเลย แต่พอเรากินผลไม้ทั้งลูก กากใยที่ยังอยู่ครบเนี่ย มันจะทำหน้าที่เหมือนฟองน้ำเลยครับ ค่อยๆ ปล่อยน้ำตาลออกมาอย่างช้าๆ ทำให้สมองได้รับพลังงานแบบนุ่มนวล ไม่เกิดการกระชากครับ วายร้ายตัวที่ สาม ก็คือผลไม้แห้ง ที่หลายๆ คนชอบซื้อมาทานเป็นของว่าง เพราะคิดว่าดีต่อสุขภาพ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ มันคือน้ำตาลที่เข้มข้นมากๆ บางทีอาจจะหวานกว่าน้ำอัดลมซะอีก อันตรายของมันนี่มาแบบสองเด้งเลยนะครับ อย่างแรกคือน้ำตาลที่อัดแน่นมากๆอยู่แล้ว แล้วอย่างที่สองก็คือสารพัดสิ่งที่เติมเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นน้ำเชื่อมที่เคลือบไว้ น้ำมันราคาถูกที่ใช้แปรรูป หรือสารกันเสีย ซึ่งทั้งหมดนี้ไม่เป็นผลดีกับร่างกายเลย วิธีแก้ก็คือให้ปรับมุมมองใหม่ครับ ให้มองว่ามันคือขนมหวาน ไม่ใช่อาหารสุขภาพที่จะกินได้ทุกวัน โดยเฉพาะคนที่เป็นเบาหวาน หรือมีภาวะดื้ออินซูลินอยู่แล้ว ต้องระวังเป็นพิเศษเลยครับ มาถึงวายร้ายตัวที่ สี่ ครับ คราวนี้เป็นผลไม้สดๆ จากธรรมชาตินี่แหละครับ อย่างมะม่วงสุกหวานฉ่ำหรือทุเรียนอร่อยๆ ซึ่งจริงๆ มันดีนะครับ แต่ก็อาจกลายเป็นวายร้ายได้เหมือนกัน ถ้าเรากินในปริมาณที่มากเกินไป จนร่างกายในวัยที่สูงขึ้นของเราเนี่ยจัดการไม่ไหว ดูตัวเลขบนสไลด์สิครับ สี่สิบ กรัม นั่นคือปริมาณน้ำตาลในมะม่วงสุกลูกใหญ่ๆ แค่ลูกเดียวนะครับ ถ้าจะให้เห็นภาพ มันคือน้ำตาลทรายเกือบ สิบ ช้อนชาเลยนะ การที่ร่างกายได้รับน้ำตาลปริมาณมหาศาลขนาดนี้ในครั้งเดียว มันอาจจะทำให้สมองเกิดภาวะดื้อต่ออินซูลินได้เลย ผลก็คือเราจะรู้สึกเบลอๆ เหนื่อยๆ ไม่มีสมาธิ เพราะงั้นทางออกไม่ใช่การเลิกกินนะครับ แต่คือการจัดปริมาณให้พอดีพอดีครับ และแล้วก็มาถึงวายร้ายตัวสุดท้ายครับ ที่มักจะซ่อนตัวอยู่หลังฉลากคำว่าเพื่อสุขภาพ นั่นก็คือบรรดาขนมผลไม้แปรรูปทั้งหลาย อย่างเช่นกล้วยอบกรอบ มันอบ หรือผลไม้อบแห้งที่มาในถุงสวยๆ นั่นแหละครับ ขนมพวกนี้นี่ถือเป็นการโจมตีสมองแบบคูณ สอง เลยนะครับ หนึ่ง คือจากไขมันอักเสบที่ได้จากกระบวนการแปรรูป และ สอง คือจากน้ำตาลที่พุ่งสูงปรี๊ด มีกฎง่ายๆให้จำเลยครับ ถ้าของกินชิ้นนั้นมันอยู่ในถุงกรอบๆ แล้วเก็บได้นานเป็นเดือนๆเนี่ย ให้คิดไว้ก่อนเลยว่ามันอาจจะไม่ค่อยเป็นมิตรกับสมองของเราเท่าไหร่ เลือกของสดดีกว่าครับ เอาละครับ เราผ่านเรื่องของวายร้ายกันมาพอสมควรแล้ว ถึงเวลามาดูด้านสว่างกันบ้างดีกว่า เราจะมาทำความรู้จักกับเหล่าฮีโร่ผลไม้ ห้า ชนิด ที่จะเข้ามาช่วยปกป้องและบำรุงสมองของเรากันครับ และนี่ก็คือทีมฮีโร่ของเราครับ เริ่มจากบลูเบอร์รี่ที่ช่วยปกป้องเซลล์ความจำ อาจจะโรยบนโยเกิร์ตตอนเช้าก็ได้ ทับทิมช่วยให้เลือดไปเลี้ยงสมองได้ดีขึ้น แอปเปิลที่สำคัญต้องกินทั้งเปลือกนะคะ จะช่วยต้านการอักเสบได้ดีมาก ส่วนกีวีก็ช่วยลดความเครียด และสุดท้ายคืออะโวคาโดที่เป็นเหมือนเชื้อเพลิงชั้นดีให้กับสมองเรา อาจจะกินกับขนมปังโฮลวีตเป็นมื้อเช้าก็ได้ครับ เยี่ยมเลย มาถึงตรงนี้เราจะมารวบรวมบทเรียนทั้งหมดที่คุยกันมา ให้กลายเป็นแผนปฏิบัติง่ายๆ ที่ทุกคนทำตามได้ เพื่อให้เรากินผลไม้แล้วสมองได้ประโยชน์จริง ๆ ครับ โอเค มาถึงหลักการกินแบบฉลาดๆ ที่จะช่วยให้สมองเราได้ประโยชน์เต็มๆ นะครับจำง่ายๆเลย อย่างแรก เลือกกินผลไม้เป็นลูกๆ ดีกว่าคั้นเป็นน้ำเสมอ สอง. ถ้าจะกินผลไม้ที่หวานหน่อย ลองกินคู่กับของที่มีโปรตีนหรือใยอาหารดู อย่างเช่นโยเกิร์ตหรือถั่วนิดหน่อย มันจะช่วยชะลอให้น้ำตาลเข้าเลือดช้าลง สาม พยายามอย่ากินผลไม้หวานๆหลายอย่างอัดกันในมื้อเดียวนะครับ ส่วนพวกผลไม้แปรรูปในถุง ให้คิดซะว่ามันคือขนมไม่ใช่อาหารสุขภาพ และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือความสม่ำเสมอ การกินของดีทีละน้อยแต่ทำทุกวันเนี่ย ดีกว่าการอัดกินเยอะๆแค่วันสองวันแน่นอนครับ และก่อนที่เราจะจบกันนะครับ มาถึงส่วนที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือคำเตือนทางการแพทย์ ซึ่งต้องขอให้ทุกคนตั้งใจฟัง และให้ความสำคัญกับส่วนนี้เป็นพิเศษเลยนะครับ ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่า ข้อมูลทั้งหมดนี้เป็นเพียงความรู้เพื่อการศึกษาเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำทางการแพทย์สำหรับใครคนใดคนหนึ่งโดยเฉพาะสำหรับท่านที่มีโรคประจำตัวอย่างเช่น เบาหวาน โรคไต ไขมันพอกตับ โรคหัวใจ หรือเกาต์หรือกำลังทานยาหลายชนิดอยู่ การปรึกษาคุณหมอ หรือนักกำหนดอาหารก่อนที่จะปรับเปลี่ยนการกิน เป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างยิ่งนะครับ อย่าปรับเปลี่ยนอะไรด้วยตัวเองเด็ดขาด สุดท้ายนี้อยากจะชวนให้ทุกคนลองกลับไปสำรวจตัวเองดูครับว่า ในชีวิตประจำวันเนี่ย เราเผลอกินวายร้ายข้อไหนบ่อยที่สุด และจะเริ่มเพิ่มฮีโร่ชนิดไหนเข้ามาในมื้ออาหารเป็นอย่างแรก ลองคอมเมนต์คำตอบพร้อมกับอายุและจังหวัดมาแบ่งปันกันหน่อยนะครับ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ในวันนี้ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของสุขภาพสมองที่ปลอดโปร่งในระยะยาวของเราก็ได้ครับ